สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ฝั่งสาขา 2 ของบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมพามาดูรถอัลติสไมล์น้อยนะครับไมล์ 80,000 โลครับ ข้ามฝั่งมาพาชมเลยนะครับสำหรับตัวรุ่น 1.6G ปี 2019 เป็นตัว All New โฉมแรก TNGA โฉมแรกไมล์ 80,000 โลครับรถมือเดียวไมล์แท้ประวัติศูนย์คันนี้ทะเบียน 4140 ยังว่างนะครับน่าใช้ในราคาที่ไม่ถึง 500,000 นะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจกำลังมองหาอัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานดูคลิปนี้ได้เลยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนด้วยการันตีเรื่องการโครงสร้างว่าโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไมมาอย่างแน่นอนและยังมีการตรวจสอบคุณภาพตัวรถด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะใครที่กำลังมองหารถยนต์มือ 2 ไว้ใช้งานติดต่อหาผมได้เลยโอ๊ตรถมือ 2 ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ครับ 0984465222 ID Line ครับ OAT 667 ครับติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะถ้าอยากจะนัดดูรถหรืออะไรติดต่อ contact ตามที่ผมแจ้งไว้ได้เลยนะครับสำหรับ อัลติสคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับรายละเอียดทั้งหมดของตัวรถคันนี้เป็นยังไงแต่บอกเลยว่าเดี๋ยวพาชมแบบทุกซอกทุกมุมนะครับจะได้เห็นหมดเลยนะครับดูแล้วสามารถตัดสินใจได้เลยว่า จะ ตัดสินใจจะซื้อหรือไม่ซื้อยังไงไม่ว่ากันนะครับแต่ผมรับประกันเลยว่ารถที่ร้านเราคัดเกรดมาแล้วแน่นอนนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ก็เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าปลดระวางออกมานะครับสภาพก็จะเดิมด้านหน้าก็จะได้ไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวไฟสูง built-in ในโคมเรียบร้อยนะครับคันนี้ไปใส่ไฟตัดหมอกล่างมาให้ คันนี้เขาไปใส่ไฟตัดหมอกมาให้นะเขาไป add on ไป add เพิ่มเติมเข้ามานะครับแต่เหลี่ยมสันนะครับในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้าสภาพสมบูรณ์กันชนนะครับของเดิมไม่มีเบียดนะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักมาแน่นอนอันนี้ผมตรวจสอบเบื้องต้นมาแล้วนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กก็ยังได้แม็ก 16 นิ้วอลลอยนะสีเงินดิสเบรก4ล้อยาง Firestone ปี 2024 นะครับคันนี้ได้ยาง Firestone ปี 2024 ดอกยางเต็มๆแบบนี้อยู่เลยนะครับดอกยางเต็มๆแบบนี้และที่สำคัญนะครับกระจกคันนี้ทั้งคันไม่เคยเปลี่ยนนะครับอย่างตัวบานด้านหน้านะครับอันนี้คือของเดิมโรงงานนะกระจกบานหน้าของเดิมโรงงานไม่เรียกได้ว่าไม่แตกไม่ร้าวเลยนะครับนี่กระจกรอบคัน part เดิมหลังคาเองก็ ไม่มีบุบไม่มีร่องรอยของการไปเก็บงานสีไม่มีคว่ำมาแน่นอนอันนี้คือเรารับประกันเลยนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้อยู่แล้วสำหรับตัวรุ่น G และมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับอันนี้คือรายละเอียดฝั่งด้านซ้ายนะด้านซ้ายตัวรถผมให้ดู เหลี่ยมสันเลยนะครับสภาพสมบูรณ์มากนะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับฟรีดาวน์นะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 8,500 บาทนะครับ7ปี84 งวดนะครับไมล์ 80,000 โลครับคันนี้เหลือคันนี้คันเดียวนะที่ไมล์ 80,000 โลนะครับเบอร์ติดต่อเข้ามาได้เลย 098-446-5222 นะครับเบอร์โทรหาผมได้เลยผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นี่เองนะครับเอามาดูกันต่อนะครับสำหรับด้านท้ายนะผมจะให้ดูตั้งแต่กระจกบานหลังอันนี้คือของเดิม part เดิมเลยนะครับฝาท้ายตัวกระโปรงนะครับกระโปรงท้ายไม่คือขอบสันเนี่ยชัดเจนแน่นอนไม่มีรอยบุบนะครับตัวช่องไฟ ด้านข้างนะครับทั้งสองข้างเลยนะเท่ากันนะ ตัวช่องไฟแล้วก็ตัวไฟท้ายนี่ก็ของเดิมด้วยนะครับมีเซ็นเซอร์คันนี้ติดเซ็นเซอร์เพิ่มเติมมาให้ไม่ต้องไปติดแล้วนะครับได้ทั้งไฟตัดหมอกและก็ได้กล้อง ได้เซ็นเซอร์ท้ายมาด้วยรวมถึงได้เลขไมล์ที่น้อยคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับส่วนฝาท้ายพอเราเปิดเข้ามาผมขออนุญาตเปิด นะครับ นะครับนี่ คันนี้พอเราเปิดเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้ดู ช่องเก็บยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์ service มีครบอยู่แล้วนะประแจแม่แรงนะครับล้ออะไหล่มีนะครับโครงสร้างภายในด้านท้ายไม่มีร่องรอยของการ ติดตั้งถังแก๊สนะครับ ซีลเดิม ซีลทางมะพร้าว นะครับอันนี้คือซีลทางมะพร้าวเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ สะโพกซ้ายโครงสร้างตัวรถนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ค ตรงนี้เดิม ด้านขวานะครับเหมือนกันครับตะเข็บเม็ดอาร์คตรงนี้เดิมเหมือนกัน นะครับสีด้านในจะด้านๆนะด้านนอกจากเงาๆแบบนี้อันนี้คือของเดิมแน่นอนนะครับเรารับประกันเลยนะครับ นี่ด้านท้ายไม่มีการติดแก๊สมาแต่ถ้าใครจะเอาไปติดแก๊สเพิ่มเติมก็ได้นะครับก็คือมันจะเพิ่มความประหยัดเข้าไปอีกคือการ กินน้ำมันของ Altis จริงๆแล้วมันจะอยู่ประมาณสัก10 กลางๆนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับแต่ผมบอกเลยว่า15 โลลิตรเนี่ยก็ยังถือว่าคุ้มนะ ขับขี่ใกล้ๆได้หมดเลย นะครับอัตราเร่งดีนะครับ แรงบิดดี maintenance ต่ำศูนย์ซ่อมบริการมีทั่วประเทศนี่คือข้อดีสำหรับตัว Altis เลยนะ และ Toyota เป็นรถที่ทำตลาดในไทยมานานนะครับนั่นหมายความว่าช่างเรามีความรู้ความสามารถแน่นอน นะครับใครที่สนใจนะครับกำลังมองหารถยนต์ที่ไว้ใช้งานไว้วิ่งงานลองดู Altis คันนี้ได้เปรียบเรื่องเลขไมล์น้อยและสภาพดีนะครับ มาดูกันต่อ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 86,000 โล นะครับแล้วก็ตัวไฟหน้านะครับ ไฟที่โชว์ขึ้นมาก็จะมีสถานะของประตูไม่ได้ปิด เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็โชว์เรื่องน้ำมันรถเท่านั้นเองนะครับไม่มีไฟแจ้งเตือน engine ต่างๆไม่มีอันนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับคอนโซล two-tone soft touch นะครับ บุนุ่ม soft touch แบบนี้เลย ด้านบนทั้งหมดนะครับแล้วก็คันนี้ได้เครื่องเล่นวิทยุมานะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้แอร์ auto มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะตรงนี้เขาจะมีสวิตช์แอร์ด้านหลังอยู่ตรงนี้ นะครับ แอร์เย็นเปิดแป๊บเดียวเย็นฉ่ำเกียร์ CVT 7 speed นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกุญแจ หน้าตากุญแจเขาจะเป็นแบบนี้เหมือนกับ Camry เลย นะครับนะอันนี้คือการดีไซน์ของคอนโซลนะถือว่าสภาพเรียบร้อยสวยงามนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้าง ตัวรถ อันนี้คือเสา A ด้านหน้านะครับ โครงสร้างเดิมสภาพสมบูรณ์ กระจก part เดิม นะแผงประตูด้านในบุนุ่ม แดชบอร์ดระบบ central lock พับปรับกระจกเปิดปิดออโต้เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักมาด้วยนะด้านข้างอันนี้ด้านข้างฝั่งขวา นะอันนี้ด้านข้างฝั่งขวานะครับโครงสร้างตรงนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เดิมหมด นะครับรับประกันทางเพชรยนต์เรารับประกันอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ภายในกว้างนะถือว่าไม่เล็กเลยนะสำหรับ Altis นะครับ มีแอร์ด้านหลังนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะแล้วก็ ภายในห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับ ตัวเบาะ two-tone belt 3จุดมี ISOFIX ให้ด้วย ใครมีเด็กเล็กวางคาร์ซีทได้ สูง170 180นั่งได้สบายไม่มีปัญหาเลยนะครับ ขับขี่ใกล้ๆได้เครื่องยนต์เบนซิน นะครับเติม9195ได้ E20 ได้นะครับสำหรับคันนี้นะ นี่499ครับ ผ่อน 8,500 สำหรับคันนี้สนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะเอามาดูฝั่งซ้ายกันต่อนะครับ ตัวเบาะนะครับ ตัวพื้นพรมผ้ายางมีรายละเอียดตัวเก้าอี้ตัวเบาะก็สภาพสวย นะครับเบาะด้านหลังนี่คือตัวที่พนักพิงศีรษะนี่มันจะ fix เลยนะ มันจะปรับไม่ได้ นะครับ แล้วก็ตัวประตูแผงประตูกระจก part เดิมนะครับแผงข้างบุนุ่ม soft touch เหมือนกัน นะ ยังว่างนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับใครสนใจรีบตัดสินใจเลยนะครับรถสวยครับนัดดูรถได้เลย ดูรายละเอียดตัวโครงสร้าง ทุกจุดนะครับโครงสร้างตัวรถ ไม่มีจมน้ำชนหนัก นะครับ ให้ดูเสา B ฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้นะนี่ตัวแผ่นเพจตัวรถปี 19 ปลายปีนะคันนี้ 19.20 นะครับ หัวน็อตเดิม เดิมทุกจุดไม่มีการจมน้ำการันตีนะครับเครื่องยนต์เดิม มีเล่มพร้อมโอนนะครับใครสนใจรีบโทรเข้ามาเลยสำหรับคันนี้ยังว่างอยู่เลขไมล์ 80,000 โลครับ Altis ปี 2019 นะครับ 499,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,500 บาททุกอาชีพออกได้หมดไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจเจ้าของธุรกิจนะครับเกษตรกรผู้รับเหมาออกรถได้หมดขอแค่ตรวจสอบอาชีพได้ออกรถได้เลยไม่มีปัญหาเอกสารไม่ยุ่งยากบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยนอกเหนือจากคันนี้นะผมก็มีคันนี้เราก็มี เนี่ย Altis แล้วก็มีรุ่นอื่นมี มี Civic มี Mazda 2 ด้วยนะครับเนี่ยรถเรายังจอดอยู่อีกเพียบเลย Honda Accord ตรงนี้เราก็มีนะครับ ที่ร้านเรามีรถเยอะนะครับ นอกจากคันที่ผมรีวิวนะครับ ยังไงแล้วถ้าสนใจก็ติดต่อหาผมได้เลยโอ๊ตเพชรยนต์นะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้า เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงให้ดูว่าสภาพเนี่ยเป็นยังไงมีชนหนักมาไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.6 ลิตรนะครับ คันนี้ก็ 125 แรงม้า เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ สายพานเครื่องนะครับสายพานหน้าเครื่องทำงานปกติ ตัวโครงสร้างตัวรถเองไม่มีร่องรอยการชนนะครับ อันนี้ให้ดูเลยภายในห้องเครื่องนะครับ ตัวกรองนะครับ แบตเตอรี่นะครับ คันนี้ น่าจะเดือน 12 66 ก็ปลายปีเนาะ น่าจะ ปีกว่าเกือบ 2 ปีแล้ว เดี๋ยวต้องเช็คไฟอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ แต่พวกกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์ก็ยังสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกหักชำรุดนะครับ เบ้าซุ้มโช้ค เม็ดอาร์คกลมคมชัดเจนนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ สภาพสมบูรณ์เช่นกันเลยนะครับนี่โครงสร้างด้านใน นะไม่มีร่องรอยการชนหรือการซ่อมมานะครับ ในส่วนของตัวคานหน้าเดิม ครับคานหน้าเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีการชนหนักเข้ามานะครับ นี่เราดูได้เลยนะ หัวน็อต จะมองยากนิดนึงนะครับ ไม่มีไขไม่มีถอด นะครับ โครงสร้างเดิมหมด เราคัดเกรดตัวรถเข้ามาเลยนะครับ เบ้าซุ้มโช้คด้านหน้าขวาเม็ดอาร์คกลมคมชัดเจน โครงสร้างตัวรถ หัวน็อตเดิมครับรูน็อตเนี่ยนะครับไม่มีร่องรอยการซ่อมนะครับ สภาพสมบูรณ์เช่นกัน แล้วก็ในส่วนของสติ๊กเกอร์นะครับ ติดมาครบเลยนะครับ 5 จุด นะครับสำหรับอัลติสนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์ค นี่นะตามตำแหน่งเลยครับ สภาพสมบูรณ์มากสำหรับคันนี้ไมล์น้อย 80,000กว่าโลครับ ราคาดี 499,000 บาท เราคัดเกรดตัวรถมาให้แล้วนะครับ คันนี้การันตีเลยว่าเป็นรถเกรด A ออกรถวันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยครับ ดอกเบี้ยพิเศษเรามีให้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.29%และคันนี้นะครับ ถ้าเราจัดยอดเต็มฟรีดาวน์จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ ทุกอาชีพนะครับ ขอเพียงมีรายได้ 17,000 บาท 18,000 บาท บวกลบ ออกรถคนเดียวจบเลยนะครับ เรามีไฟแนนซ์ในมือรองรับ 12 สถาบัน ใครต้องการออกรถหรือว่าสนใจจะออกรถ รีบติดต่อเข้ามา 0984465222 ID Line OAT 667 ครับ คันนี้ยังว่างยังไม่มีเจ้าของสนใจรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ก่อนจากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ โอ๊ตรถผ่อนถูกนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ